พี่น้อง โอ้ สุขีหมั่นเสมอมันคือใหม่ ฝากกดซับสไครบ์และกดไลค์ให้แหน่เด้อพี่น้อง สบายดีและก็สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว และก็ที่กำลังรับชมอยู่ทั่วทุกมุมโลก ณ ตอนนี้ มื้อนี้เฮาสิเสนอเมนู พาเฮ็ดปิ้งปลากดกินกับตำแจ่วพี่น้อง ไป มาล้างกัน มาเสียบไม้ซะก่อนพี่น้อง บ่อยากอ้าปากบ่ มาปิ้งกันเลยพี่น้องบาดนี้ นี่ โรยเกลือ ทาเกลือนิดหน่อย เกลือนี่มันเค็มเลยเด้อพี่น้อง เกลือเม็ดละเอียดละเอียด ได้สองโตพี่น้อง อันนี้เป็นบักพริกดิบ เฮากำลังสิจี่นำกันเลยพี่น้อง สิเฮ็ดแจ่วพริกดิบมื้อนี้ พริกเฮาสุกแล้วพี่น้อง อ่ะ ตำถ่า นี่ นี่พี่น้อง สุกแล้ว เกือบแม่นไหม้ ปลานี่มันมันหลายพี่น้อง มันแฮง ปลากด ดำคือลือ <laughs> แต่ก็ถือว่ายังกินได้อยู่พี่น้อง ยังใช้ได้อยู่ ไป สุกเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟบาด มาพี่น้องนี่ โอ้ย ปิ้งปลาเฮาเรียบร้อย ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งนี่ มาพี่น้องมาซิมเบิ่งบาดนี่ แล้วเรียบร้อย อันนี้แจ่วพริกดิบ จ้ำเข้าไป ป๊าดโธ่ เข้าท่าปานเฮือบเลยพี่น้อง แซ่บ มันคักอีหลีปลา มัน คิดว่าไข่เต็มท้อง น้ำมันเต็มท้องพี่น้อง เบิ่งน้ำมันนะ น้ำมันมัน คุยเอาแจ่ว พี่น้อง โอ้ คุยเอา คุยแจ่วพี่น้องเอ้ย จี๊ดจ๊าดถึงใจลิบพริก <coughs> โอเคนะพี่น้องครับ พอหอมปากหอมคอคือสิสมควรแก่เวลาแล้วแหละ รวดเร็วกระชับฉับไวได้ใจความ <laughs> สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสุขีหมั่นเสมอมันเครือเก่า บ่อยากหนีจากเจ้าเวลานั้นหากไหลมา ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สบายดี